สิ่งที่ ลูกค้าอยากได้นะครับเป็นสิ่งที่ ลูกค้าไม่ต้องการ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของนักออกแบบ ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยผิดตั้งแต่ลูกค้าครับ แล้วผมเจอมาตลอด สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด เพราะธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีลูกค้า สิ่งแรกที่ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าลูกค้าเนี่ยทำไมถึงบอกในสิ่งที่เขาอยากได้ แล้วเราทำไมถึงมองว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นปัญหาของทั้งสองฝ่ายสำหรับผมเนี่ยความรู้ต่างหากที่ทำให้คนตาบอด เราเรียกมันเป็นดาบสองคมได้ การที่เราเรียนมาเยอะๆเนี่ยนะครับ การที่เรามี generation 2 generation 3เนี่ยทุกคนทุกวันนี้มี Google มีอินเทอร์เน็ต ทุกคนมั่นใจนะครับ เปิด Facebook มาทุกคนแม่งเก่งหมดเลย เลยค้นพบว่าความรู้จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถแบ่งได้4อย่าง 1 เราอะรู้ว่าเรารู้สิ่งนั้นจริงๆอันนี้เป็นความรู้ที่ดี อีกอย่างหนึ่ง เราเนี่ยดันคิดว่าเรารู้ครับ แต่จริงๆเราอะไม่รู้ เราเรียกมันว่าความรู้เป็นผิด และการที่เรารู้ไม่เคยปฏิบัติเนี่ยเราเลยไม่เคยค้นพบว่าไอ้ความรู้ที่เรารู้มันอาจจะผิดก็ได้ อย่างที่3ก็น่าสนใจ การที่เราไม่รู้มันสำคัญยังไง การที่เราไม่รู้ ก็คือเรารู้ว่าเราไม่รู้ การที่เราไม่รู้จริงๆเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ทำผิดพลาดคันเนี่ยก็คืออันที่4ดันคิดว่าตัวเองไม่รู้ แต่จริงๆเรารู้ครับไอ้4อย่างเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่ว่าผมเคยอ่านหนังสืออันหนึ่งนะครับ คนญี่ปุ่นบอกว่ามนุษย์เนี่ยมี2สมอง สมองหนึ่งเนี่ยว่าด้วยเหตุผล เราเรียกกันว่าสัญชาตญาณ นั้นไอ้สิ่งที่เราชอบข่มไว้ว่าเราไม่รู้ มันอาจจะมีสิ่งที่เรารู้ดีกว่าใคร ผมไม่เคยเชื่อว่าคนที่มีปริญญาเอกเนี่ย จะเก่งกว่าชาวนาชาวไร่ที่ทำนา ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีโรงงาน ก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้เท่ากับผู้ก่อตั้ง งานที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจสอบว่าเอ๊ะ สิ่งที่ลูกค้าบอกมาเนี่ยการที่เราจะรู้ว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยก็คือการจำลองตัวเองให้รู้จักลูกค้าก่อนครับ สิ่งที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเท่ากับความต้องการที่แท้จริง ความอยากได้นั้นเนี่ย จำเป็นณเวลานี้ไหมจำเป็นนะงบประมาณนั้นไหมนะฮะอยากได้เนี่ยแล้วจำเป็นอันนี้ทำเลย สิ่งที่เขาไม่เคยพูดออกมาเนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปเนี่ยแล้วเกิดเป็นความจำเป็นได้เนี่ยคือคีย์ในการที่จะทำให้ งานที่ลูกค้าบอกมาประสบความสำเร็จ การทำความเข้าใจนะครับ การที่ ให้เกียรติลูกค้าเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเข้าถึงลูกค้าได้ดีกว่าการที่เราจะตั้งกำแพง การมองให้ออกว่าสิ่งที่อยากได้กับไม่อยากได้เนี่ยสำคัญอย่างไรเนี่ยมันก็ทำให้โครงการเนี่ยประสบความสำเร็จไปครึ่งแล้ว เพราะถ้าเราทำอะไรที่มันผิดและไม่จำเป็นโครงการนั้นเนี่ยทำเท่าไหร่มันก็ผิดนะครับ